ดูข้างๆดิรอยไฟไหม้หมดเลยอะแล้วเขายังอยู่แบบ ได้โอ้โห เสียวแทนเลยอะ
ระหว่างที่เรายืนนะก็จะมีรถดับเพลิงนะคะผ่านตลอดเลยโหเป็นแถวเลยอะ
ข้างหน้าเรารถ ดับเพลิงก็ยังแบบ เป็นแถวเลยยังคุมเข้ม ขอแวะตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะเหมือนว่ามาไม่ถึงมาลิบูเฮ้ย โอ้ทุกคน รถเยอะมากไม่รู้เขาไปไหนกันเขาไปที่เดียวกับเราหรือเปล่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบรถพวกแบบรถบรรทุกรถอะไรอย่างเงี้ยรถพ่วงเยอะมาก เฮ้ยแปลกมากวันนี้เป็นวันแบบวันอังคารนะคะหลังจากที่ ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะโดนัลด์ทรัมป์ เพิ่งเข้าพิธีสาบานตนแล้วก็ได้รับดำรงตำแหน่งแบบ เมื่อวันที่ 20 มกราคมนะคะอย่างเป็นทางการตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่ง ทั้งรถเข้า LA ทั้งรถออกจาก LA ดูดิ โอ้โห มุมนี้เห็นชัดเลยนะฝั่งซ้ายเห็นปะแน่นนะคะทั้งหมดกี่เลนลองนับสิ1 2 3 4 5 เลนนี่คือแน่นเอียดเลย วันนี้นะคะ มอสอะ จะกำลังเดินทางไปที่ชายหาดมาลิบูนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้ามาถามมา DM ถามมอสนะคะบอกว่า เอ้ย เป็นยังไงบ้างมาลิบูเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ติดกับพาริเสดที่ไฟไหม้ท่าเรือมาลิบูเนี่ยมันยังอยู่ไหมก็เดี๋ยวเราจะไป ดูให้เห็นกับตากันนะคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวหรือมาลอสแอนเจลิสจะแวะไปที่มาลิบูเพราะว่าถือว่าเป็นอีกสถานที่ใครมาก็ต้องแวะเนาะถ้านอกจากทะเลซันตาโมนิกาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปกติแล้วอ่ะถ้าเราไปเส้นนั้นตรงทะเลซันตาโมนิกาเราก็สามารถขับรถเลาะชายฝั่งนะคะจนมาถึงมาลิบูได้แต่ว่าถนนเส้นนั้นน่ะไฮเวย์ 1น่ะ PCH 1เนี่ยเขาปิดนะคะเราก็เลยมาทางนี้แล้วปรากฏว่าดูดิ รถเยอะมาก แดดดีมาก ข้างนอก 19 องศาแดดดีดีแล้วก็วันนี้เขามีเตือนเรื่องลมแรงด้วยนะคะลมแรงเขาเตือนวันที่ 20 21 วันนี้ก็คือวันที่ 21 มกราคมนะคะทุกคนดูดิบนยอดเขาอะลมมันแรงแล้วมันพัดต้นไอยอดต้นปาล์มอะ ค้างไว้อยู่อย่างนั้นนะคิดดูวันที่ลมแรงที่ไฟไหม้อะมันแรงขนาดไหน เป็นอย่างนี้หมดเลยอะ เหมือนสตาร์ฟไว้เลย เส้นนี้นะคะ ก็ จะเป็นเส้นที่โหสายฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยจะชอบมานะ เพราะข้างหน้าเนี่ยถ้าขับตรงไปก็จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าลงไปแล้ว ตอนนี้เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าขวามือเห็นไหมมีรถดับเพลิง standby ด้วยนะคะ Cal Fire นะคะของอะไรลอสแอนเจลิสไหมพยายามซูมเข้าไปมองไม่เห็นน่าจะเป็นของลอสแอนเจลิสแหละเขาก็ standby รอไว้เนาะเพราะว่าเหตุการณ์ก็ยังจะต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ ขวามืออันนี้เป็นรถ food truck นะ แล้วเขาขายให้ใคร แถวนี้ดูดิ ไม่ค่อยมีบ้านคนเลยนะ อารมณ์เหมือนว่าถ้าเราไปเที่ยวพวก แถวชนบทเมืองไทยอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีจอดอยู่ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในหุบเขานี้เปล่า ออกมาซื้อเหรอ ดูบ้านหลังนู้นดิ ใช่บ้านไหม ตั้งอยู่หลังเดียวกลางภูเขาอะ สุดยอด เห็นไหม ว่าทำไม ลอสแอนเจลิสมันถึงน่าอยู่ เนี่ย เราขับออกมาจากตัวเมืองแค่ประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็ได้เจอแบบเป็นวิวภูเขาเหมือนเรามาอยู่เชียงใหม่ละ ตอนแรกเราเหมือนอยู่กรุงเทพอยู่เลย มันก็มีแบบ ภูมิศาสตร์ที่หลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราตรงไปอีกประมาณอีกนิดนึงเราก็ จะเจอไอ้นี่ละ ทะเล รถดับเพลิง standby หลายจุดเลยนะ เพราะว่าพาลิเสดที่ไฟไหม้หนักที่สุดนะคะ ก็คืออยู่ติดกันเลย แล้วพาลิเสดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดับไงหรือดับไปประมาณ 60% โอ้โห นี่คือไฟไหม้แบบทั้งเขาเลยนะ พอรถเราเข้ามาขับในนี้รู้เลยแบบรถเราคันแบบจ่อยเดียวไปเลยอะ โอ้โห แล้วถ้าไฟไหม้มาลิบูเขาจะหนีกันไปที่ไหนเนี่ย ดูดิ เราจะเห็นว่าเขามีกระสอบทรายด้วยนะคะ ตอนเราเห็นในภาพข่าวเราจะไม่เห็นละเอียดใกล้ๆขนาดนี้นะ น่าจะเป็นแนวกั้นไฟไม่ให้ลาม น่าจะเป็นทรายนะ อันนี้ก็เห็นแนวทางการป้องกัน ไฟป่าของ LA ที่เขาใช้นะคะ ช่วงนี้ด้วย โอ้ตรงนี้นี่คือแบบ ไหม้ไปหมดเลยอ่ะ นี่ข้างหน้าเราสีฟ้า นั่นทะเลนะคะ ไม่ใช่ภูเขานะ ทะเลอันไกลโพ้น ซ้ายมือเป็นที่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ เข้ามาจอด standby ไว้ แล้วก็ มีรถอาหารมีอะไรอย่างนี้ เลาะริมชายหาดเลยนะคะ ตรงเนี้ยเราดูลงไปดิมีรถดับเพลิงหลากหลายจาก หลายหลายหน่วยงานนะคะ ตรงเนี้ยจะอยู่ในมาลิบู แล้วก็ ปกติแล้วจะเป็นที่ที่คนนิยมจะมาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ช่วงหน้าหนาว โอ้สองข้างทางเลย แล้วก็ถ้ามองเข้าไปเขาจะเหมือนเป็นรถบ้านแบบให้เจ้าหน้าที่มาพักด้วย เนี่ยมองเข้าไปข้างในมีแบบ เป็นเต็นท์เป็นอะไรเดี๋ยวนะมันไอ้เหลืองๆอันนี้ทำให้เราตาลายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ขวามือที่รถกระบะจอดๆเนี่ยก็เป็นแบบรถกระบะที่ไปดับไฟในป่าอะไรเงี้ยนะ อ้าวถึงแล้วทุกคนเนปจูนเนสอ้าว ปิด ปิดคือเราเช็คทางออนไลน์เขาบอกว่าเปิดแต่ว่าเราไม่ได้โทรมานะเอานี่ ปิดเงียบกริบเลยนี่เราเช็คกับแอปที่นี่เขาจะใช้ Yelp กันใช่ไหมเช็คบอกว่าเปิดนะคะเราก็แบบเฮ้ยเตรียมเลยว่าจะสั่งอะไรบ้างเพราะว่าถ้ามาที่เนี่ยจะต้องกิน fish and chips นะคะแล้วก็มี clam chowder แล้วจะมีแบบกุ้งทอดของเขาที่อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วข้างในเนี่ยก็จะมีของที่ระลึกนู่นนี่นั่น เช็ค Yelp นี่สรุปแล้วไม่ได้นะถ้าช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะ ต้อง รถวิ่งเร็วมากต้องไอ้นี้ต้องโทรมาเช็คนะถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวมาลิบูตอนนี้ นี่ร้านเนปจูนเนสนะคะปิดนะจ๊ะ ใครจะขับมอไซค์มาซิ่งนี่ไม่ได้เลยเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ย มันจะมีวิวที่สวยมากมันก็เลยเป็นที่แบบถ่ายทำหนังนะคะไม่ว่าจะเป็น Fast and Furious นะคะก็มาถ่ายแล้วก็จะมีแบบมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากก็ยังมีคนเข้ามาเล่นเซิร์ฟเล่นกระดานโต้คลื่นกันนะเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าอากาศมันหนาว ลองมองไปข้างล่างอ่ะทรายมันจะมีแบบเป็นหินหินเนาะมันจะไม่เหมาะกับการเดินไปเล่นสักเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวมอสจะพาทุกคนขับ เลาะนะคะลงไปทางตอนใต้ต่อนะคือตอนนี้ร้านเนฟจูเนสเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะขับลงไปแล้วมันจะเจอชายหาดดังๆหลายชายหาดนะคะไม่ว่าจะเป็นเอลมาทาดอร์นะคะจะมีท่าเรือมาลิบูที่หลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างตอนเมื่อหลายๆปีก่อนมอสไปเดินสถานที่เที่ยวตรงนั้นปิดด้วยหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปกัน นี่ไงที่มอสบอกไว้ว่า คนเขาจะเอามอเตอร์ไซค์มาขับรถเลาะริมทะเลกันนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถเลาะไปถึงยาวได้ถึงตรงไหน ตรงนี้เขาก็ปิดนะคะชายหาด มีตรงเวิ้งเมื่อกี้ที่เราไปจอดรถหน้าตรงข้ามร้านอ่ะ มันเปิดเนาะคนเขามาเล่นเซิร์ฟได้ตรงนี้นะ แอบลงมาเล่นเซิร์ฟหรอหรือยังไงแต่เมื่อกี้เขาปิดนะคะ
ขอแวะตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะเหมือนว่ามาไม่ถึงมาลิบูเฮ้ย อันนี้เขามีรถบ้านมาจอดด้วยนะคะแล้วจอดตรงไหนรู้ป่ะข้างหลังมอสนี่อันนี้เป็นป้ายมาลิบูนะคะเขาบอกว่าเป็นวิวที่สวยนะคะระยะทางเนี่ย21 ไมล์เลยนะคะ ก็เป็น off scenic beautiful นะคะแล้วก็เดินลงมา ตรงป้ายมาลิบูนะแล้วก็บ้านที่อยู่ข้างล่างทุกคนเห็นไหม มีบ้านที่เขากำลังสร้างด้วยตรงนี้แล้วก็มองไปตรงนี้ปลอดภัยนะคะก็จะเป็นพื้นที่ชายหาดค่อนข้างที่จะ private นะคะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะจริงๆข้างล่างมันจะมีแบบถนนเดินด้วย โอ้โหแล้ววันนี้อยากจะบอกว่าท้องฟ้าโปร่งนะคนมาเล่นกระดานโต้คลื่นกันเนาะที่เราเห็นมาคือแบบถ้า ไม่ใช่ช่วงสถานการณ์ไฟไหม้มอสคิดว่าน่าจะคึกคักนะคะแล้วก็ แดดมันดีดีแล้วมอสเนี่ยก็ใส่เสื้อหนังมากลับมาทะเลแล้วก็หนาวแต่ตอนนี้ร้อนมากแล้วเมื่อกี้ใส่เสื้อข้างในแอบถอดเสื้อข้างในออกไปไม่ไหวร้อนแล้ววันนี้ชุดดำหมดเลยหมวกก็ดำนี่ทุกคนลองสังเกตนะ หมวกที่มอสใส่มันมีเขียนว่าอะไร มัน เขียนว่า Dodge นะคะคุ้นๆกันนะมีใครพอเดาถูกไหมอันเนี้ยเพื่อนมอสให้มาตอนแรกมอสก็แบบเฮ้ยหมวกอันนี้อะไรตอนเขาให้แล้วเขาหัวเราะด้วยนะสรุปแล้วหมวกอันนี้ถ้าดูดีๆมันจะเขียนว่านี่ลองดูดีๆเดี๋ยวถอดมาเลยโอ้ยหมวกก็ดำนะมันดูดแดดเหลือเกินนี่ไง มาจากนี่ค่ะ Department of Government Efficiency ก็ เป็น กระทรวงใหม่นะคะที่ทางทรัมป์เนี่ยเขาแต่งตั้งให้อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นผู้ดูแลแต่ว่าโอ้นี่ระหว่างที่เรายืนนะก็จะมีรถดับเพลิงนะคะผ่านตลอดเลยโหเป็นแถวเลยอ่ะ แปลว่าแถวนั้นน่าจะยังมีรถดับเพลิงเยอะแน่ๆเลยนะคะอ้าวเราพูดถึงไหนแล้วอ่ะก็นี่ไงเป็นหน่วยงานที่แบบยังไม่ได้ตั้งอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาให้อีลอน มัสก์เนี่ยมาดูแลเห็นบอกว่าจะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรงบประมาณเกี่ยวกับการบริหารงานเนี่ยลดหายไปเลย1ล้านล้านดอลลาร์นะโอเคเดี๋ยวมอสขอไม่ใส่แล้วกันเพราะมันดำแล้วมันดูดแดดหมดแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อนะคะใกล้ๆกันอ่ะมันจะมี หาดทรายที่ชื่อว่าซูมานะอันนั้นอ่ะเขาบอกว่าคนจะไปเล่นพวกกระดานโต้คลื่นเซิร์ฟกันเยอะเดี๋ยวอาจจะเยอะกว่าตรงที่เรามาเมื่อกี้เนาะไปกัน
โอ้ตรงนี้ มีรถดับเพลิง จอดเพียบเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าถ้ามองไปริมชายหาดเนี่ยเขาจะมีรถบ้านแล้วก็มี เหมือน มีที่ซักผ้าแล้วก็มีที่ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่นะคะ ไม่ใช่เป็นรถบ้านของคนที่มาเที่ยวนะ เพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยถ้าขับเลยไปนะคะก็จะเป็น พาริเซสซึ่งไฟยัง ไม่ดับนะคะยังดับได้แค่ 60% นะคะเขาก็ต้องเตรียมเฝ้าระวังนะคะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกมันมีเรื่องลมแรงอีกระลอกหนึ่งแต่ว่าตรงนี้โชคดีลมไม่แรงเนี่ยเห็นไหม Cal Fire แล้วก็รถสีเหลืองๆตรงนี้หลายคนชอบถามว่าอะไรอันนี้จะเป็นของอีกเขตหนึ่งนะคะอุ้ยมีซานฟรานซิสโกด้วยเนี่ยมันจะมีหลายๆเขตนะคะที่เขามา สีเหลืองๆมอสมองไม่ทันน่าจะเป็นเวนทูล่าไหม เนี่ย นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมถ้ามองเข้าไป มันย้อนแสงนะเพราะตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงเราเลย เจ้าหน้าที่ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ชายหาดตรงนี้ก็คือปิดไปเลยนะคะ ไม่ได้อนุญาตให้แบบเดินลงไปนะแล้วแน่นอนว่าไม่มีใครมาเล่นเซิร์ฟหรอกเนาะนี่เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นรถสำหรับดับไฟป่าโดยเฉพาะสังเกตรถเขาจะไม่เหมือนรถที่แบบ ที่วิ่งอยู่ในตัวเมืองของลอสแอนเจลิสนะเห็นปะทรงเขาจะแปลกๆเขาจะเขียนว่า Cal Fire ยังมีคนที่เขามาแบบ ปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วดูสิ อย่างชันอ่ะอยากจะบอกว่าอย่างชันอ่ะ นี่เห็นไหมพอขึ้นมาข้างในบนเขาก็จะเป็นบ้านคนที่เขาอยู่กันแบบนี้นี่หลายคนอาจจะจินตนาการไม่ออกนะเห็นไหมบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเป็นแบบ feel หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยทั้งซ้ายขวาเราเลยนะเป็นบ้านคนตลอดเลย เนี่ยอยู่กันเห็นไหม แบบมันเงียบสงบเนาะแล้วก็ลมทะเลพัดเย็นๆตลอด คือ สรุปแล้วมีบ้านอยู่บนนี้เนี่ยนอกจากอะไรนะ นอกจาก กลัวสึนามิแล้วก็ต้องไฟป่าด้วยนะ สองภัยพิบัติเลย รถพวกไปรษณีย์รถขยะเขาก็ยังมาปกตินะคิดว่าพื้นที่ที่โดนไฟไหม้ไปนี่คิดว่าไปรษณีย์น่าจะตีกลับเยอะเลยนะเนี่ยเห็นปะเขาจะมีคนสวนคนอะไรอย่างเงี้ยที่มอสเคยพูดในไลฟ์สดนะคะก็ นี่แหละคนที่ได้รับผลกระทบอ่ะก็คนที่แบบทำสวนแม่บงแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ที่เราขับผ่านๆมาจะเห็นว่าก็เขาปิดนะคะ แต่ว่าพอเราขับมาตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Point Dume นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่แบบถ้าใครได้มามาลิบูนะเขายังเปิดให้ปกตินะคะ เนี่ยมันจะมีช่องเข้าไป แต่ว่าห้ามเอาน้องหมาเข้ามาห้ามแคมปิ้งนะ เขายังเปิดอยู่แล้วทุกคนมองไปทางซ้ายอันนั้นน่ะนั่นเราเห็น ภูเขาที่ถูกไฟไหม้เลยนะภูเขามันดำๆอ่ะ ที่ถูกไฟไหม้โอ้โหมุมนี้เห็นเลยอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้กลิ่นควันไฟอะไรแล้วนะ เดินในช่วงพระอาทิตย์แบบกำลังตกดินสัก4 โมงเนี่ยจะสวยเลยนะคะมันจะเป็นทางเทรลให้คนแบบเดินป่าเป็นแบบเลาะขอบ ชายหาดมหาสมุทรแปซิฟิกไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย จุดชมวิว ได้ยินเสียงคลื่นแต่ไม่รู้ว่าลงเดินไปได้หรือเปล่าแต่อ๋อเขาจะมีบันไดเดินลงไปข้างล่างด้วยบันไดตรงนู้นเดินเลาะแต่ว่าสังเกตมันจะไม่ค่อยมีชายหาดให้แบบได้เดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้ยืนข้างบนแล้วก็เดินเทรลเลาะไปเรื่อยๆก็โอเคละ โอเคเดี๋ยวเราก็กำลังจะขับไปที่ท่าเรือมาลิบูกันเนาะว่าตรงนั้นเป็นยังไงบ้างยังให้เที่ยวได้หรือเปล่าแต่อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนระหว่างทางนะที่เราเห็นกัน ก็ส่วนใหญ่อะเราถ้าใครจะมาจอดรถแบบแล้วลงไปเดินเล่นแบบมอสเมื่อกี้ตามหน้าบ้านคนเนี่ยเขาห้ามจอดเลยนะคะที่นี่ถึงเห็นจะว่างๆแต่เขาค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวมากๆเลยเนาะ เนี่ยทุกคนดูบ้านเขาอยู่ดิแล้วไอ้เขาอะข้างบนนี่คือไหม้แล้วก็ดับแล้วดูดิบ้านแถวเนี้ย นอนไม่หลับขับไม่อุ่นกันเลยอะ แล้วแต่ละหลังนี่คือโอ้โหเป็น 2-3 ล้านเหรียญนะเป็น10 ล้านบาทนะทุกคนดูหลังนั้นดิ ดูข้างๆดิรอยไฟไหม้หมดเลยอะแล้วเขายังอยู่แบบ ได้โอ้โห เสียวแทนเลยอะ ข้างหน้าเรารถ ดับเพลิงก็ยังแบบนู่น เป็นแถวเลย มาตอนนี้เรากำลังจะใกล้ถึงท่าเรือกันแล้วนะคะเดี๋ยวลงเขาอันนี้ไป จะเห็นว่าสองข้างทางนี้ยังมีรอย ไฟไหม้นะคะที่ดับไป เนี่ยดูดิมาลิบูอ่ะทำไมคนรวยๆเขาถึงอยากอยู่เห็นปะ บ้านอยู่บนเขาแล้วก็ลงมาขวามือก็เป็นแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวก โอ้มอสลองมองไปตรงนู้นทุกคนลองมองไปซ้ายเหมือนจะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ปะเจ้าหน้าที่เขาไปจอดรถ ดูจอดรถแบบอยู่กันตรงนั้นแหละค่ะ standby ไฟไหม้ นี่ขวามือเป็นพลาซ่าแบบรวมหลายๆอย่าง ปกติดีนะโหหวาดเสียวไหมล่ะ ดูสิ ถ้าตรงนี้ไหม้ก็คือหมดเยอะหมดหลายเลย โอ้
ยังคุมเข้ม ฝั่งโน้นก็มี เนี่ยคันเล็กๆก็ใช่หมดเลย อันนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นโนบุนะคะ นี่ยังปกติปลอดภัยดีนะ เหมือนจะเปิดให้บริการด้วย เลยโนบุมานิดเดียวนะคะ เขาก็ปิดถนนแล้วไม่อนุญาตให้เข้าไปนะจ๊ะ ก็เนี่ย มีร้านค้าตรงนี้ขายอีกนิดหน่อย นี่ท่าเรือเหมือนปิดเนาะหรือยังไง แต่มันเหมือนไม่มีอะไร เดี๋ยวเราลองจอดดีกว่า กลับมานึกถึงวันที่แบบ ที่ไฟไหม้แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งอะความรู้สึกมันใช่มากเลยทุกคนแบบ รถตอนนี้รถดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เห็นไหมเขาก็ยังทำงานกันแบบอยู่ตลอดเลยอะ
ข้างบนน่ะรอยไฟไหม้คือมอสไม่คิดว่ามันจะลามมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย เห็นปะคืออันเนี้ยเป็นบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเลยนะคะโหไหม้ถึงนี่เลยเหรอ หวาดเสียวอะเนี่ย เพราะท่าเรือมาลิบูเนี่ยก็เป็นโหใครมาก็ต้องเช็คอินนะคะ แล้วก็จะมีคนมาตกปลาแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นธุรกิจร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นจุดเช็คอินคล้ายๆกับซันตาโมนิกาเพียท่าเรือซันตาโมนิกาเลยนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะ Malibu Sport Fishing Pier เรามาตรงนี้นะ เราได้กลิ่นไฟไหม้อยู่เลย เฮ้ยเขาเปิดปะเหมือนจะเปิดเราเดินเข้าไปได้ มาทุกคนมอสจะพาทุกคนมาดู ท่าเรือมาลิบูนะคะว่าเป็นยังไง เข้ามาปกติตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารเขาปิดนะคะ มาลิบูฟาร์ม อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบเอาวัตถุดิบจากท้องถิ่นเนี่ยมาขายนะคะ คนก็จะชอบมานั่งกัน แล้วก็จะมีวิวที่สวยมาก แต่ว่าวันนี้ก็คือ ปิดนะจ๊ะ ดูดิเรายืนจากตรงเนี้ย โอ้โหหลังนั้นเหมือนไหม้ไปบ้างแล้วปะ โอ้โหแล้วมีได้ยินเสียงรถวงรถ หวอแล้วก็ถ้ามองไปตรงนี้ทุกคนเขามี เหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเขากางเต็นท์อยู่ เป็น Red Cross นะคะเหมือนสภากาชาดอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นก ตอนไฟไหม้เจ้าเป็นยังไงบ้าง นี่มันนกพันธุ์อะไรนะไม่ใช่นกกระยางดินกอะไรนะ เจ้าเป็นนกอะไรนะตัวมันใหญ่มากเลยนะดูดิถ้าเทียบกับมือมอสอะ ฮัลโหล Are you okay? Hello ไม่กลัวด้วย ไม่กลัว ขอจับได้ปะเนี่ย
โอ้ยช่วงนี้ไอ้นี่นะทุกคน ไข้หวัดนกนะ H5N1 นะคะระบาดนะ ก็เราอย่าไปยุ่งดีกว่ากับนก
ตรงนี้ก็ไม่มีคนมาตกปลานะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำมันไม่สะอาดด้วยหรือเปล่า หรือว่าเขาห้าม แต่ว่าเขาก็ให้เรามาเดินได้นะ จะเห็นว่าเห็นไหมเขาจะมีที่คล้องสำหรับเบ็ดตกปลาไว้ให้นะคะ จะเป็นที่นิยมมาก แล้วถ้าเดินไปเรื่อยๆมันจะมีคาเฟ่อยู่ มีขายขนมขายของกิน แล้วก็จะมีขายของที่ระลึก แต่ตรงนู้นอ่ะเขาจะปิดนะคะ แล้วพอเรามายืนตรงนี้ทุกคน ถ้าเรามองจากตรงนี้นะคะ ถ้ามองตรงไปเรื่อยๆ ตรงนู้นเราก็จะเห็นตัวเมืองใช่ไหม ตรงนั้นคือซานตาโมนิกาบีชนะคะ แล้วก็ตรงเนี่ยชะแง่งตรงเนี้ยจะเห็นว่าโดนไฟไหม้นะคะ บ้านบนเขาเนี่ยมีบ้านที่ ทั้งถูกไฟไหม้แล้วก็บ้านที่รอดจากไฟไหม้นะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ตรงนี้ยังปลอดภัยดีแต่ว่าแถวตรงนู้นน่ะน่าจะโดนสะเก็ดไฟแล้วก็ไฟไหม้หมดเลยนะคะ ก็มายืนแล้วเราก็แบบกลับมาเศร้าอีกทีนึงเนาะเพราะหลายคนบอกว่าความเสียหายเนี่ยมันก็รุนแรงนะคะ ย้ำอีกทีนะไฟไหม้ทั้งหมด 100,000 ไร่ และตอนนี้ยังดับไม่หมดนะคะในลอสแอนเจลิสยังมีเนี่ยใกล้ๆกันพาริเซตเหลืออีกประมาณ 40% ที่ยังไม่ดับส่วนเอทันไฟนะคะก็เหลืออีกประมาณ 20% เองนะคะก็ความเสียหาย 12,000 หลังนะแล้วก็คาดว่าความเสียหายเนี่ย หลายแสนล้านล้านบาทเลยนะคะตอนนี้บ้านคนที่อยู่ บนในพื้นที่ที่ไฟไหม้เนี่ยทางแบงก์ทางธนาคารใหญ่ๆนะคะเขาก็มีการผ่อนผันว่าไม่ต้องชำระเงินค่าผ่อนบ้านนะคะยกเว้นให้3เดือนนะคะโดยที่ไม่มีผลกับเครดิตนะคะก็เดี๋ยวต้องเร่งฟื้นฟูกันไปอีกนานแล้วกว่าไฟจะดับก็น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งส่วนพาริเซตเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาเป็นปีนะคะแต่ว่าโชคดีมากเลยที่เรายังมีมาลิบูตรงนี้ซึ่งทุกคนก็อาจจะเห็นในมิวสิกวิดีโอเนาะพวกไมลี่ไซรัปอะไรอย่างนี้ด้วยคือเป็นที่ที่แบบ ต้องมาถ้าใครมาก็ยังแวะมาได้นะวันนี้ก็เหมือนมาให้เห็นกับตานะคะให้รู้ว่าท่าเรือมาลิบูยังปลอดภัยดีนะคะเพราะว่ามอสลามายืนบนนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวนะมอสแนะนำว่าให้เว้นไปสักหน่อยสักแบบอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะกำลังดีนะมันจะได้ไม่ได้แบบบรรยากาศที่เห็นแบบรถดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะคนที่มาเที่ยวอ่ะเข้าใจนะบางทีมันก็อาจจะแบบ ได้ feel ที่แบบอย่างนี้หรือถ้าใครอยากจะมาเห็น feel แบบ ครั้งประวัติศาสตร์นะคะที่ไฟไหม้มันก็ มาได้นะก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน รัฐบาลใหม่นะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเมื่อวันที่ 20 มกราคมก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 อย่างเป็นทางการนะคะ ผลกระทบกับคนไทยมอสคิดว่าคราวนี้คนไทยที่จะเดินทางมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็อาจจะขอวีซ่ายากเนาะเพราะว่าคำสั่งแรกเลยเขาก็ในเรื่องของประกาศ ภาวะฉุกเฉินนะคะตรงชายแดนนะคะตอนนี้ก็มีตรงชายแดนเนี่ยคุมเข้มเลยคือเขาเซ็นคำสั่งนะคะ Executive Order เนี่ยคำสั่งแบบพิเศษเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าใครที่ติดตามข่าวนะคะมอสก็มีอัปเดตทาง Facebook นะคะว่าหลายๆอย่างมากแต่ว่าถ้าจะเน้นๆเลยก็จะมีในเรื่องของกฎหมายที่มันมีมานานมากเป็นร้อยปีเรื่องของเด็กนะคะคนที่คลอดลูกในสหรัฐอเมริกาเด็กที่เกิดมาเนี่ยจะได้สัญชาติสหรัฐอเมริกาเลยทรัมป์เนี่ยเขาก็มีการเซ็นนะยื่นไปประมาณว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องไปแก้ถึง รัฐธรรมนูญเลยว่าจะขอให้ใครที่พ่อแม่ที่อพยพมาอยู่ไม่ถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเด็กไม่ได้สัญชาติอันนี้ต้องรอติดตามนะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปคนที่อพยพอยู่อย่างไม่ถูกกฎหมายนักเรียนนักท่องเที่ยวมาคลอดลูกกันคือเด็กก็ได้สิทธิ์เรียนฟรีนะคะได้เป็นสัญชาติอเมริกันเลยก็มีตรงนี้เนาะส่วนเรื่อง TikTok นะคะตอนนี้ทรัมป์ก็บอกว่าให้กลับมาคือเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่มันวุ่นวายมากเลยนะมีการแบน TikTok แต่แบนแค่ 14 ชั่วโมงก็กลับมาให้เล่นใหม่ได้นะคือก็ทำให้ทรัมป์เนี่ยได้คะแนนเสียงจากวัยรุ่นที่อยู่ในอเมริกาไปเยอะมากแต่ว่าก็ไม่ได้ว่ากลับมาเล่นได้ตลอดแล้วนะทุกคนเขาบอกว่ายังให้แค่ 75 วันก่อนตอนนี้เขายื่นคำขาดแล้วว่า TikTok เนี่ยจะ ให้อเมริกาเนี่ยเข้าไปมีหุ้นแม้สักครึ่งหนึ่งแต่ถ้าไม่ให้ก็อาจจะแบนไปอย่างถาวรหรือเปล่านะคะเพราะเขาบอกว่าทำให้เห็นแล้วว่า 14 ชั่วโมงที่ไม่มี TikTok เนี่ยให้รู้เลยว่า TikTok เนี่ยไร้ค่าไม่มีค่าเลยถ้าเกิดว่าทรัมป์เนี่ยไม่ให้ TikTok กลับคืนมาโอ้โหเรียกว่ามันเหมือนเป็นสงครามการเมืองไปแล้วนะมันก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ต้องน่าจับตามองแล้วก็ติดตามนะคะตอนนี้อเมริกาก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของมอสได้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยมอสจะพาทุกคนไปเดินผ่อนคลายนะคะไปตลาดวินเทจนะไปดูว่าผู้คนเนี่ยเขากลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วแล้วก็มีของหลังจากปีใหม่มีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะคลิปหน้าเราจะได้แบบนะไปหาซื้อของกันวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาลิบู มาลิบู